ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 76 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล ในหัวข้อ เมื่อแข็งแกร่งมากต้องสร้างความสมดุลด้วยความอ่อนละมุน คนเราล้วนเคยชินกับการใช้ด้านที่แข็งแกร่งที่สุดของตนไปแก้ไขปัญหา เพราะความสะใจ คนมีฝีปากชอบโต้เถียง คนใช้หมัดชกต่อยเก่งชอบต่อสู้ คนใช้สมองเก่งชอบคิดคำนวณ เช่นนี้ดูคล้ายมีประสิทธิภาพ แต่ความจริงนั้นขาดความสมดุล สิ่งใดก็ตามที่มากเกินไปล้วนแต่ไม่ดีทั้งนั้น กำลังวังชาของคนเรามีขีดจำกัด หากสิ้นเปลืองไปกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับชีวิต เมื่อถึงเรื่องสำคัญอย่างความเป็นความตาย ย่อมไร้กำลังวังชาแน่นอน เราควรจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ อวดอำนาจด้วยทหารไม่ได้ชัย ต้นไม้ใหญ่จะถูกตัดโค่นได้อย่างไร อันที่จริง ตัวความแข็งแกร่งนั้นไม่ใช่ความผิด เพียงแต่หากแข็งแกร่งมากแล้ว ต้องรู้จักใช้ความอ่อนละมุน มาได้ซึ่งความสมดุล จึงหลีกเลี่ยงการเดินสู่ความดับสูญได้ ดังนั้นเมื่อแข็งแกร่งหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ราบรื่น ต้องทำ3เรื่องนี้ให้ดี จะให้ชีวิตนับวันยิ่งมั่นคง 1. เปี่ยมล้นคล้ายว่างเปล่า คำว่าเปี่ยมล้นหมายถึงความสมบูรณ์ คำว่าคล้ายว่างเปล่าหมายถึงราวกับว่างเปล่าสงบนิ่ง ความสำเร็จจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ล้วนไม่ยั่งยืน มีเพียงรักษาดวงจิตที่อ่อนน้อมและสงบนิ่งไว้ จึงสามารถสำรวจตนได้อย่างทะลุปรุโปร่ง และมองภาพลวงตาออก มีสติปัญญาดีไม่ถูกความหยิ่งยโสในสถานการณ์ที่ราบรื่นทำให้หลงไหล ดวงจิตที่ว่างเปล่าสงบนิ่งจึงสามารถให้เรารักษาเต๋าในดวงจิตไว้อย่างเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายนานับประการ ย่อมสลายผลงานในวันวานให้กลายเป็นสารอาหารของวันรุ่งขึ้น หล่อเลี้ยงตนให้ก้าวเดินต่อไป จากนั้นจึงก้าวข้ามสิ่งกีดขวางด้วยตนเอง ปรากฏเป็นจริงท่ามกลางสถานการณ์ที่ราบรื่น 2. มีคารมคมคายดุจซื่อๆ คำว่าซื่อๆหมายถึงไม่ฉลาดในการพูดหรือพูดน้อย ส่วนผู้ที่เรียกได้ว่าคารมคมคายล้วนเป็นผู้ที่พูดได้กระชับ แต่กินความครอบคลุม ไม่พูดเพื่อความสะใจ และระมัดระวังความเป็นเอกภาพของคำพูดและการกระทำ อันที่จริงหากทำได้จริงแล้วไม่ต้องพูดอะไรเลย ท่ามกลางความเงียบที่ไร้วาจา พลังจะค่อยๆถ่ายทอดออกไป ทำให้คนรอบข้างเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นยิ่งเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเท่าไหร่ ยิ่งต้องพูดน้อยและทำมาก เพราะสนามแม่เหล็กของการทำได้จริง กว้างไกลกว่าการสอนด้วยวาจาเสียอีก 3. ความเที่ยงตรงมากคล้ายคดงอ ความเที่ยงตรงมากหมายถึง รู้ถูกรู้ผิด แต่ไม่ใช้ความถูกผิดนั้นตีตราผู้อื่น เป็นการปฏิบัติด้วยตนเอง แต่ไม่ใช้ข้อดีของตนไปเหยียบย่ำข้อด้อยของผู้อื่น เช่นนี้ดูเหมือนไม่มีหลักการ ทั้งยังดูคล้ายอึดอัดใจมาก แต่สนามแม่เหล็กที่ซื่อๆประเภทนี้กลับสามารถรวบรวมผู้คนที่แตกต่างกันได้ เพราะเขามีอัธยาศัยไมตรี ใครเข้าใกล้เขาล้วนรู้สึกสบาย และถูกกล่อมเกลาอย่างประหลาด ดังนั้นยิ่งเป็นคนที่แข็งแกร่ง ยิ่งไม่อาจทำอย่างมั่วๆได้ ความเที่ยงตรงมากที่แท้จริงอยู่ที่ภายในไม่ใช่ภายนอก ผลลัพธ์ของการเป็นผู้ยอมเสียเปรียบคือเที่ยงตรง เที่ยงตรงแต่ไม่ทำตามใจตนเอง กลับสามารถทำให้สรรพสิ่งมีความสนิทสนมกลมเกลียวกันได้ ไม่แย่งชิงกับผู้อื่น กลับจะเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีต่อการเจริญเติบโต ดังนั้น หากมีเหตุผลจริงไม่ต้องอธิบาย หากมีกำลังจริงไม่ต้องสู้รบ เพราะหากเพิ่มความตึงต่อสิ่งที่ตึงอยู่แล้วให้ตึงยิ่งขึ้น จะทำให้สายธนูขาดได้ หากมีความแข็งแกร่งมากแล้ว จึงใช้ความอ่อนละมุนให้ตนได้รับความสมดุล หมายถึงการรักษาความสมดุลของความอ่อนและแข็งไว้ ชีวิตคนเราจึงก้าวเดินได้ไกลและมั่นคง จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 22 พฤษภาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2299